สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทุกคนวันนี้นะครับคุณครูนัทนะครับศิวณัฐ สารวรรณ
ค่ะครูนุชค่ะณัฐการค่ะ
ครับผมเราทั้งสองคนนะครับเป็นคุณครูศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลนครพนมนะครับวันนี้เราจะมาบันทึกวิดีโอการสอนนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งจะงดการเรียนการสอนแบบ onsite แต่เราจะมาเรียนแบบออนไลน์กันนะครับถ้าพร้อมแล้วมากันเลยครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับในเรื่อง สีนะครับผม color สี C O L O R color สี นักเรียนเตรียมสมุดนะครับดินสอแล้วก็ยางลบขึ้นมาเลย โอเค สีแรกนะครับที่เราจะมารู้จักกันก็คือสี ม่วงสีม่วงนะครับสีม่วงภาษาอังกฤษ purple purple สีม่วงนะครับสะกด P U R P L E purple สีม่วง สีม่วงของเราก็คือรูปองุ่นนั่นเองโอเคครับ ต่อไป สีที่สอง orange orange สีส้ม สะกด O R A N G E orange สีส้มผลไม้ในรูปสีส้มก็คือส้มนะครับ ต่อไปสีที่สาม red red สีแดงสะกดนะครับ R E D red สีแดงผลไม้ข้อนี้นะครับก็คือ แอปเปิลนะครับแอปเปิลสีแดง นักเรียนจดทันไหมเอ่ย สีต่อไปนะครับ blue blue สีฟ้าสะกดนะครับ B L U E blue สีฟ้าอีกครั้งนะครับ B L U E blue สีฟ้าผลไม้ในข้อนี้นะครับก็คือ mixed berry นะครับ ต่อไป Yellow yellow สีเหลือง สะกดนะครับ Y E double L O W yellow สีเหลือง อีกครั้งนะครับ Y E double L O W yellow สีเหลือง ผลไม้ในข้อนี้ก็คือสับปะรดนะครับ ต่อไป green green สีเขียว สะกดนะครับ G R E E N green สีเขียว อีกครั้งนะครับ G R E E N green สีเขียว ผลไม้ในข้อนี้นะครับก็คือมะม่วงสีเขียวเอง ต่อไป gray gray สีเทา สะกดนะครับ G R A Y gray สีเทา อีกครั้งนะครับ G R A Y gray สีเทา ผลไม้ในข้อนี้นะครับก็คือสาลี่ ต่อไปนะครับ pink pink สีชมพู สะกดนะครับ P I N K pink สีชมพู อีกครั้งนะครับ P I N K pink สีชมพู ผลไม้ในข้อนี้ก็คือสตรอเบอรี่นะครับ สีต่อไป black black สีดำ สะกดนะครับ B L A C K black สีดำ อีกครั้งนะครับ B L A C K black สีดำ ผลไม้ในข้อนี้นะครับ คือองุ่นดำ ต่อไป brown brown สีน้ำตาล สะกดนะครับ B R O W N brown สีน้ำตาล อีกครั้งนะครับ B R O W N brown สีน้ำตาล ผลไม้ในข้อนี้ก็คือมะพร้าวนะครับ สีน้ำตาล โอเค สีสุดท้ายแล้วนะครับ white white สีขาว สะกดนะครับ W H I T E white สีขาว อีกครั้งนะครับ W H I T E white สีขาว สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนรู้เรื่องสีนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษคุณครูก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ